อยากให้ไปดูรูปแบบ
โสตวิญญาณธาตุ โสตวิญญาณจิตสองประกอบกับสัพพจิตตะ สาธารณเจตสิกเจ็ดได้ละสัพพเจ็ดมานับสงเคราะห์ได้และไม่ได้ สัพพเจ็ดได้ขันธ์สามคือเวทนาสัญญาสังขาร สัพพเจ็ดเป็นธรรมายธรรมธาตุนับสงเคราะห์ไม่ได้ขันธ์สองคือรูปขันธ์กับ
วิญญาณ
วิญญาณขันธ์อายตนะได้ละหนึ่งไม่ได้สิบเอ็ดโอสิบมนาหนึ่งธาตุได้ละหนึ่งไม่ได้สิบเจ็ดโอสิบวินเจ็ด ต่อไปคันเทหิธัมเมหิคันธะคันธะองค์ธรรมสามคือโลโทธิ โลภะประกอบในโลภะวจิตแปดโทสะประกอบในโทสะวจิตสองส่วนทิฏฐิอยู่ในโลภะแปดแล้ว เจตสิกประกอบเต็มเต็มยี่สิบสองบวกยี่สิบสอง หรือยี่สิบสองบวกสี่ ก็เป็นเท่าไหร่
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกหัก
สาม
คันธะองค์ธรรมสามจะเหลือยี่สิบสามเว้นคันธะองค์ธรรมสามได้ แล้วเอามานับสงเคราะห์ได้และไม่ได้จิตกับเจเท่านั้นเว้นคันธะไม่มีผลผลอะไรกับขันธ์ก็ได้นามขันธ์สี่ อายตนะโลภะวจิตแปดโทสะวจิตสองเป็นมนายตนะเจตสิกยี่สิบสามเป็นธรรมายตนะ ธาตุได้สองโลภะวจิตแปดกับโทสะวจิตสองเป็นแค่มโนวิญญาณธาตุ เจตสิกเป็นธรรมธาตุนับสงเคราะห์ไม่ได้รูปขันธ์หนึ่ง โอสิบธาตุได้ละสองไม่ได้สิบหกโอสิบวินหกเว้นมโนวิญญาณธาตุ ต่อไปสมุทัยสัจจะองค์ธรรมคือโลภะเจตสิกประกอบกับโลภะมูลจิตแปดโลภะมูลจิตแปดมีเจตสิกประกอบเต็มเต็ม
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองเอาโลภะเจตสิกออกหนึ่งเหลือ
ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด แล้วเอามานับสงเคราะห์ได้นะไม่ได้โลภะมูลจิตแปดเจตสิกยี่สิบเอ็ดเว้นโลภะก็ได้นามขันธ์สี่ อายตนะได้สองโลภะมูลจิตแปดเป็นมนายตนะเจตสิกยี่สิบเอ็ดเป็นธรรมายตนะโลภะมูลจิตแปดเป็นมโนวิญญาณธาตุเจตสิกยี่สิบเอ็ดเป็นธรรมธาตุธาตุสองนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วย รูปขันธ์หนึ่งโอสิบธาตุได้ละสองไม่ได้สิบหกโอสิบวินหกเว้นมโนวิญญาณธาตุ ต่อไปมนสิการเรนะมนสิการ ธรรมคือมนสิการเจตสิกประกอบกับจิตแปดสิบเก้าจิตแปดเก้ามีเจตสิกประกอบเต็มคาบสองเอามนสิการออกหนึ่งเหลือคาบเอ็ดเว้นมนสิการเจตสิกได้ จิตกับเจก็ได้นามขันธ์สี่ อายตนะจิตแปดเก้าเป็นมนายตนะเจตสิกห้าเอ็ดเป็นธรรมายตนะธาตุได้แปดจิตแปดเก้าเป็นวิญญาณธาตุเจ็ดเจตสิกห้าเอ็ดเป็นธรรมธาตุนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วย รูปขันธ์หนึ่งโอราธิกายนะสิบโอราธิกธาตุสิบเขียนอะไรวะ
เหมือนเขียนคำว่าข้อ เหมือนคำว่าข้อนะ
โอ ข้อสิบ โอสิ
อ๋อ
โอสิบโอสิบ
ปรมาเสหิธัมเมหิ ปรมาสะองค์นำได้แก่ทิฏฐิเจตสิกทิฏฐิประกอบในทิฏฐิคตะสัมยุตจิตสี่ ทิฏฐิคตะทิฏฐิคตะสัมยุตจิตสี่มีเจตสิกประกอบเต็มเต็ม
ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ดเอาทิฏฐิออกหนึ่งเหลือยี่สิบเว้นทิฏฐิเจตสิกได้
ยี่สิบ
จิตเจก็ได้นามขันธ์สี่อายตนะทิฏฐิสัมเป็นมนายตนะเจตสิกยี่สิบเป็นธรรมายตนะธาตุได้สองธาตุทิฏฐิคตะสัมยุตจิตสี่เป็นมโนวิญญาณธาตุ เจตสิกยี่สิบเป็นธรรมธาตุนับสงเคราะห์ไม่ได้รูปขันธ์หนึ่งโอสิบธาตุได้ละสองไม่ได้สิบหกโอสิบ วินหกเว้นมโนวิญญาณธาตุต่อไปสมาธินสี่เอกตาเจตสิกที่ในจิตเจ็ดสิบสองจิตเจ็ดสิบสองมีเจตสิกประกอบเต็มเต็มห้าเอ็ดเว้นวิจิกิจฉา เอาตัวเองออกหนึ่งเหลือห้าสิบเว้น เอกตาวิจิกิจฉา จิตเจก็ได้นามขันธ์สี่อายตนะจิตเจ็ดสิบสองเว้นมนายตนะ เจตสิกห้าสิบเป็นธรรมายตนะจิตเจ็ดสิบสองเว้นอวิยจิตสิบหกวิจิกิจฉาสัมยุตจิตหนึ่งเพราะฉะนั้นได้แค่ มโนวิญญาณธาตุเจตสิกห้าสิบเป็นธรรมธาตุนับสงเคราะห์ไม่ได้รูปขันธ์หนึ่งโอสิบธาตุได้ละสองไม่ได้สิบหก โอสิบวินหกเว้นมโนวิญญาณธาตุ ต่อไปวิริยินสี่ วิริยะเจตสิกที่ในจิตเจ็ดสิบสาม จิตเจ็ดสิบสาม เว้นอะไรไปนะ
โอวิยะจิต
เอาวิ เรียก
อวิริยะจิตสิบหกแค่นั้น
หก
อย่างเดียว
สิบหกดวงแค่นั้น มีเจตสิกประกอบเต็มเต็มเท่าไหร่อะ
ห้าสิบสอง
ห้าสองเอาวิจิกิจฉาออกหนึ่งเหลือห้าเอ็ดเว้นวิจิกิจฉาและเอาไปนับสงเคราะห์จิตเจก็ได้นามขันธ์สี่อายตนะจิตเจ็ดสิบสามเป็นมนายตนะเจตสิกห้าเอ็ดเป็นธรรมายตนะจิตเจ็ดสิบสามได้แค่มโนวิญญาณธาตุเจตสิกห้าเอ็ดเป็นธรรมธาตุนับสงเคราะห์ไม่ได้รูปขันธ์หนึ่งโอสิบธาตุละสองไม่ได้สิบหกโอสิบวินหกเว้นมโนวิญญาณธาตุ
ห้าสิบเอ็ด
ต่อไปเวทนาขันเทนะ องค์นำได้แก่เวทนาเจตสิกที่ประกอบกับจิตแปดสิบเก้าจิตแปดเก้าเจตสิกเต็มห้าสองเอาเวทนาออกหนึ่งเหลือห้าเอ็ดเว้นเวทนาได้ จิตเจเว้นเวก็ได้ขันธ์สามคือสัญญาสังขารวิญญาณ จิตแปดเก้าเป็นมนายตนะเจตสิกห้าเอ็ดเป็นธรรมายตนะจิตแปดเก้าได้วิญญาณธาตุเจ็ดเจตสิกห้าเอ็ดเป็นธรรมธาตุได้ธาตุแปด นับสงเคราะห์ก็ได้ขันธ์สองคือรูปขันธ์กับเวทนาขันธ์ โอสิบโอสิบ เหตุหิธัมเมหิเหตุหกเหตุหกประกอบกับสเหตุกจิตเจ็ดสิบเอ็ด สเหตุกจิตเจ็ดสิบเอ็ดมีเจตสิกประกอบเต็มเต็ม ห้าสองห้าสองลบเหตุหกเหลือ สี่สิบหกเว้นเหตุหกได้ เอามานับสงเคราะห์ได้ธรรมดาจิตกเจ ก็ได้นามขันธ์สี่อายนะได้สองสเหตุกจิตเจ็ดสิบเอ็ดเป็นมนายตนะเจตสิกสี่หกเป็นธรรมายนะสเหตุกจิตเจ็ดสิบเอ็ดเป็นมโนญาณธาตุเจตสิกสี่หกเป็นธรรมธาตุ นับสงเคราะห์ไม่ได้รูปขันธ์หนึ่งโอสิบธาตุละสองไม่ได้สิบหกโอสิบวินหกเว้นมโนญาณธาตุ ต่อไปสวิจาเรหิธัมเมหิ องค์นำได้แก่สวิจารจิตหกสิบหกเจสิกห้าเอ็ดเว้นวิจารตัวเว้นเป็นตัวประกอบค่ะวิจารเจตสิก เอาวิจารเจตสิกไปนับสงเคราะห์ ได้และไม่ได้ วิจารเจสิกได้สังขารขันธ์หนึ่งธรรมายตนะหนึ่งธรรมธาตุหนึ่งนับสงเคราะห์ไม่ได้ขันธ์สี่คือรูปเวสันวิน อายตนะได้ละหนึ่งไม่ได้สิบเอ็ดโอสิบมนาหนึ่งธาตุได้ละหนึ่งไม่ได้สิบเจ็ดโอสิบวินเจ็ด ต่อไปมโนธาตุยามโนธาตุจิตสามดวง คุณสมรักเขาเขียนไว้ให้เต็มรูปแบบเลย จิตสามดวงประกอบกับอัญญสมานะเจสิกสิบเว้นวิริยะปีติฉันทะได้ แล้วเอาอัญญสิบมานับสงเคราะห์ได้และไม่ได้อัญญสิบก็ได้ขันธ์สามคือเวทนาสัญญาสังขาร อัญญสมานะเจสิกเป็น เจสิกสิบเป็นธรรมายธรรมธาตุนับสงเคราะห์ไม่ได้ขันธ์สองคือรูปขันธ์วิญญาณขันธ์อายตนะได้ละหนึ่งไม่ได้สิบเอ็ดโอสิบมนาหนึ่งธาตุได้ละหนึ่งไม่ได้สิบเจ็ดก็คือโอสิบวินเจ็ด อวิชชายะ อวิชชาองค์นำได้แก่โมหะเจตสิกประกอบกับอกุศลจิตสิบสองอกุศลจิตสิบสองมีเจตสิกประกอบเต็ม เท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดเอาโมหะออกหนึ่งก็จะเหลือเจตสิกยี่สิบหกเว้นโมหะเจตสิกได้ แล้วเอาไปนับสงเคราะห์จิตกับเจก็ได้นามขันธ์สี่อายตนะได้สอง อกุศลจิตสิบสองเป็นมนายตนะเจตสิกยี่สิบหกเป็นธรรมายตนะธาตุได้สองอกุศลจิตสิบสองเป็นมโนวิญญาณธาตุเจตสิกยี่สิบหกเป็นธรรมธาตุ นับสงเคราะห์ไม่ได้รูปขันธ์หนึ่งโอสิบธาตุได้ละสองไม่ได้สิบหกโอสิบวินหกเว้นมโนวิญญาณธาตุ ต่อไปโอเคหิเจวะโอคะสัมปยุตเตหิจะธัมเมหิ โอคะโอคะสัมปยุตตะ องค์นำได้แก่โอคะองค์นำสาม ก็คือโรทิโมที่ในโลภะมูลจิตแปดตรงนี้ทำไมไม่เขียน
ออก
อ่าที่ในก็สัมปยุตโลภะมูลจิตแปดเจสิกเต็มเต็มในโลภะเท่าไหร่ฮะ ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
เอาโอคะองค์นำสามออกเหลือ
เหลือสิบเก้า
สิบเก้าเว้นโอคะองค์นำสามได้จิตเจนับสงเคราะห์ได้นามขันธ์สี่
ประกอบด้วย
อายได้สองมนาธรรมาธาตุได้สองคือโลภะมูลจิตแปดเป็นมโนวิญญาณธาตุเจสิกสิบเก้าเป็นธรรมธาตุ
ที่
นับสงเคราะห์ไม่ได้รูปขันธ์หนึ่งโอสิบธาตุได้ละสองไม่ได้สิบหกโอสิบวินหกเว้นมโนวิญญาณธาตุ ต่อไปอุเบกขินทเยนะอุเบกขาเวทนาประกอบกับอุเบกขาสังขตจิตห้าห้า เจสิกเต็มสิบเจ็ดเอาเวทนาออกเหลือสิบหกเว้นเวทนาได้แล้วเอามานับสงเคราะห์จิตกับเจเว้นเวก็ได้ขันธ์สามก็คือสัญญาสังขารวิญญาณ อุเบกขาห้าห้าเป็นมนายตนะเจสิกสิบหกเป็นธรรมายตนะ อุเบกขาห้าห้าได้วิญญาณธาตุหกเว้นกายวิญญาณธาตุเจสิกสิบหกเป็นธรรมธาตุได้ธาตุเจ็ด นับสงเคราะห์ไม่ได้ขันธ์สองคือรูปขันธ์กับเวทนาขันธ์ อายตนะไม่ได้โอสิบธาตุได้ละเจ็ดไม่ได้สิบเอ็ดก็คือโอสิบกายวินหนึ่ง ต่อไปกิเลเสหิเจวะสังกิเลสิเกหิจะธัมเมหิ กิเลสสังกิเลสิกะ กิเลเสหิเจวะสังกิเล
กีเลเสหิ
กิเลสิเก
กิเลเส
กิเลเสหิ
กิเลเสหิเจวะสังกิเลสิ
กิเลสิเก
สิเก
สังกิเลสิเก
สิเกหิจะดีระวังเขียน
หิเก
ไม่บอกไม่บอก ให้ยายเขียนเลยยายถามว่าเขียนยังไง
กิเลเส
กิเล
สิ
ก็เส
เจวะสังกิเลสิเก
หิ สิเกหิ
เก หิจะ
จ้ะ
จะอีกแล้ว
กิเลเส เจวะสัง เล
กิเลสองค์ธรรมสิบ
ขอบคุณครูรุจิรา ครูรุจิราเติมสามให้ด้วย
ประกอบกับ อสรจิตสิบสองเจตสิกเต็มเต็มยี่สิบเจ็ดเอากิเลสองค์ธรรมสิบออกก็เหลือเจตสิกสิบเจ็ดเว้นกิเลสองค์ธรรมสิบได้ เอามานับสังเคราะห์จิตเจก็ได้นามขันธ์สี่อายนะอสรจิตสองเป็นมนายตนะเจตสิกสิบเจ็ดเป็นธรรมายตนะอสรจิตสิบสองเป็นมโนญาณธาตุเจตสิกสิบเจ็ดเป็นธรรมธาตุได้ธาตุสองนับสังเคราะห์ไม่ได้รูปขันธ์หนึ่งโอสิบธาตุ
เติมสามให้ด้วยข้างบนเขียวๆอ่ะ ที่เป็นลูกศรอ่ะที่เป็นลูกศร
อ๋อ
ได้ละสองไม่ได้สิบสิบหกโอสิบวินหกเว้นมโนญาณธาตุต่อไปสุขสหคเตหิธัมเมหิ องค์ธรรมได้แก่สุขสหคตจิตหกสิบสามเจตสิกสี่หกเว้นเวทนาตัวเวทนาเป็นตัวประกอบก็คือสุขเวทนา แล้วเอาสุขเวทนามานับสังเคราะห์ได้และไม่ได้สุขเวทนาได้เวทนาขันธ์หนึ่งธรรมายตนะหนึ่งธรรมธาตุหนึ่ง นับสังเคราะห์ไม่ได้ขันธ์สี่ก็คือรูปสัญญาสังขารวิญญาณ อายนะได้ละหนึ่งไม่ได้สิบเอ็ดโอสิบมนาหนึ่งธาตุได้ละหนึ่งไม่ได้สิบเจ็ดโอสิบวินเจ็ด เก้าเอ็ดจุดได้ก็จุดได้
เติมซ้ำ
เติมซ้ำ พรุ่งนี้โลกิต